ข่าวเกมมือถือวันนี้มาแล้วจ้าประจำวันที่ 9 กันยายน 2565 วันนี้มีข่าวอะไรเด็ดๆน่าสนใจกันบ้างไปดูกันเลยครับ ดีจัดจนลามมายังมือถือจนได้ครับ เมื่อทาง Activision ประกาศเปิดตัว Call of Duty Warzone Mobile เกม Battle Royale สุดมันจาก PC ในงาน GameSpot Swipe ซึ่งเป็นงานแสดงเกมมือถือที่จัดโดยทาง GameSpot โดยตัวเกมนั้นจะใช้รูปแบบการเล่นเดียวกับเครื่อง PC เป๊ะนั่นคือ Battle Royale สูงสุด 120 คน และปรับระบบต่างๆให้เหมาะสมกับมือถือ พร้อมด้วยระบบแชร์ความก้าวหน้าที่คาดว่าจะใช้ข้อมูลร่วมกันกับ PC และคอนโซลได้อีกด้วย ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมของเกมนั้นจะมีการเปิดเผยให้ทราบในงาน Call of Duty Next ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 15 กันยายนที่จะถึงนี้ครับ แฟนๆ Warzone ติดตามกันไว้ให้ดีนะครับ หลังจากมีการเปิดให้ลงทะเบียนในฝั่งไทยนะครับสำหรับ Nikke The Godess of Victory ครับ ตอนนี้ทาง Level Infinite มีการออกมาประกาศกิจกรรมครับผมสุดพิเศษ โดยจะมีการเข้าไปกดติดตาม Official Facebook ประเทศไทยของเกมนี้ และ Official Facebook ประเทศไทย ช่องทางละ 10,000 คน มีการแจกเพชรเพิ่มครับอีก 300 เม็ดให้กับผู้เล่นเพิ่มเติม และนอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าผ่าน store มือถือทั้งบน iOS และ Android Store ไทย ซึ่งหากยอดรวมทั่วโลกถึง 3 ล้าน Account ทำการแจกไอเทมชุดใหญ่เป็น 3,000 เพชร ซึ่งสามารถสุ่มกาชาได้ 10 ครั้ง SR Aether และ SSR ของ d s e n ให้กับผู้เล่นทุกคนที่ล็อกอินเข้าสู่เกมภายในช่วง 2 เดือนแรกหลังตัวเกมเปิดให้บริการ โดยเมื่อกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าสิ้นสุดแล้วก็จะมีกิจกรรม Commander Login Card ให้สร้างแชร์ ID Card บน Facebook Twitter เพื่อรับไอเทมโค้ดสำหรับเติมเกมเพิ่มเติมอีกด้วย ใครสนใจก็อย่าลืมแวะเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้า ติดตาม Facebook และติดตาม Official YouTube ของ Nikke กันด้วยนะครับ เพื่อจะฟังไม่ชัดขอบอกกันอีกครั้งครับ เมื่อ Tower of Fantasy ครับผมได้มีการเตรียมเนื้อหาอัปเดตครั้งใหญ่ในเวอร์ชั่น 1.5 กับเกาะประดิษฐ์ ที่จะเตรียมขนระบบใหม่และกิจกรรมต่างๆ จัดไว้ให้กับทุกท่านโดยเฉพาะในวันที่ 15 กันยายนนี้ นอกจากนี้ครับยังเปิดตัว Simulacrum ใหม่คลอเดีย ที่จะจ่อคิวลงคำสั่งพิเศษในวันเดียวกัน โดยตัวละครตัวนี้นะครับจะมีลักษณะท่าทางเหมือนทหารอยู่เล็กน้อยครับผมมีความชำนาญในดาบมือเดียว ซึ่งอาวุธคู่ใจของเธอก็คือดาบกูเรนนั่นเอง ซึ่งได้มีการปล่อยวิดีโอตัวอย่างออกมาเรียบร้อยแล้วด้วย ดังนั้นใครที่กำลังรอการอัปเดตอยู่ 15 กันยายนนี้เจอกันครับ ผ่านมาตอนนี้ก็ถือว่าครบรอบ 100 วันพอดิบพอดีเลยครับสำหรับ Ni no Kuni Cross Worlds เกมออนไลน์ multiplayer สวมบทบาทนะครับ ที่ตอนนี้ครับผมจะได้รับความสนุกเข้ากับอัปเดต episode แข่งขันทำอาหาร part 2แห่งอาณาจักรเอเวอร์มอร์โดย dungeon และ quest ชื่อเสียงใหม่ที่มาเกี่ยวข้องพร้อมให้ได้ผจญภัยกันต่อครับผม รวมไปถึงครับยังมีกิจกรรมเช็คชื่อสุดพิเศษรับรางวัลอย่างกวางของนักท่องมิติ 6 ดาว และกล่องเลือกอุปกรณ์ 4 ดาว หายากไปเลยแบบเต็มๆ เพื่อฉลองการเปิดให้บริการครบ 100 วันครับ ใครที่ยังเล่นอยู่เกมนี้นะครับ สามารถเข้าไปเล่นกันได้แล้วนะครับผมทั้งบน iOS และ Android Store ไทยรวมไปถึงบนเวอร์ชัน PC ได้แล้ววันนี้ครับ หากว่าการเล่นหมากรุกด้วยตัวเดินธรรมดามันน่าเบื่อเกินไป เรามีของดีมาแนะนำให้กับทาสแมวกันครับกับ PurrrChess เกมแนว chess กระดานหมากรุกฝรั่งจากทางแอปกูรูที่ทำการเปิดให้บริการบนฝั่ง Android Store ไทย เข้าไปสัมผัสความน่ารักกันได้แล้ว โดยการเล่นจะเหมือนหมากรุกทั่วไปครับ แต่ที่ดีต่อใจนั่นคือสามารถเปลี่ยน skin เปลี่ยนกระดานได้ตามใจชอบ เล่นกับเพื่อนก็ได้ เล่นกับ AI ก็ดี หากดูแล้วถูกใจไปโหลดมาเล่นกันได้แล้ววันนี้ครับ และทั้งหมดนี่คือข่าวเกมมือถือประจำวันนี้ที่เรานำมาฝากกันหากทุกท่านชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube Mustplay กันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจนั้น โปรดติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ แล้วพบกันใหม่ครับ